เอาไผสีเต้าสู่คนแปลงพื้นภาคนิทาน พอพักดีเอ้ย
ครับ
อ้ายโผเอ
เอิ้น้เถือกอยู่มื้อนี่
ย พ่ออ้วนเอ้ย
โอ้ยอ้าย
ว่า
ต่าง
อ้ายอ้าย
จังไหนล่ะลูก
คอนพุน
อ้ายอ้ายอ้ายอ้วน
มีตั้งแต่ก่อนศาล ต่างคอนพุนมีตั้งแต่ก่อนศาลเป็นความพยา บ่าวสาวประสงค์เยย เดี๋ยวนี้เสยเศร้าไว้ไล่ว่างมินประมาทถือว่าของผู้เฒ่า
เออ
ความเว้าเก่าสมัย
เออ มันก็แม่นเด้ล่ะ
เศร้านิยมเลิกใส่หีดเก่าคองหลังลืมประเพณี พ่อแม่เฮาเริ่มพุน
ปาด
สวัสดีพี่น้อง
น้ำนิ่งไหลลึก
พ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายคอยฟังลำเลียง
ลูกข้อยี่สิบชั้นก็ได้พอ ลูกข้อยี่สิบชั้น
มาฟังเสียงวันนี้ดีบ่ดีอย่าเฝ้านา
ดีอยู่
ย
ดีอยู่ ปีหน้าก็สิ
ขออภัยสองขอข้างสองกำผู้นางฟัง
จ้างคือเอาละ
เริ่มแรกตั้ง สิขอก้าวเป็นก่อนขอไหววอนเทพาปูตาหลักบาน
เออแม่นความแม่นความหมอลำแบ่งละว่าเด้
มาประสานเสียงให้แววไว้ว่าของว่าเอียงให้ถูกต้องข้องแก้วสู่ประการพ่อแม่เอ้ย
นั่น หมอลำก็ตันอยู่เด้นี่เอื้อนหาแต่พ่อกับแม่นี่
วันที่ออกจากบ้าน
ออกไปยัง
หวังว่าสิมาลำบ่มีเงินมัดจำจังด่วนมาทั้งป
โอ้ โอ้สีมาสีมาสีมาลำเอา
ี
ว่าไปตัว
บ่มีเงินมัดจำจังด่วนมาทั้งปีซะแล้วพอลูกนั่นน่ะ ลูกลา
เอาใจมานำกับพ่อล่ะ
ฝากฝังอีพอเด้อบัดนี้ลูกที่บ้านนี่อีพอฟังพอดีมือเว้นนั่น อาจารย์สาลาเพิ่นได้ส่ง รูปรูปมาให้
ลูกยังลูกยัง
รูป นี่รูปนี่ล่ะนี่รูปอ่ะมันเป็นรูปอีหยังเราถามว่าผู้ใดเฮ็ดหยังกัน
เออ
ลีลาวดี
หมอลำแบงค์ฮู้จักบ่แม่นแม่
เออ
ออกแม่นไม่ออกพอออกอันแม่นมาออกกับหลวงพี่อยู่บ้านเจ้าบ่คุ้มเจ้าบ่เพราะว่าบ่
เออ
เอา
แม่น
เพิ่นปรึกษาอันแม่อันอีนางนี่สิมาทำบุญ
อืม
สิมาขาซ่วงแหม
ลาวดีมาพอ
เอา ผู้ใดเป็นเลวัดบัดนี้
หลวงพี่เลวัสสา น่ายินฟังนาที พี่ชายยืนจ้อง
พวกเอารูปมากกับจังไรเนาะพวกเอารูปมาเนาะ
นางเกาะชายผ้าเหลืองทอ
เว้ย
ง
สิมาจับท้ายผาเหลียงหลวงพี่จังไหนมันก็อาบัติตัว อย่า
หลวงพี่
อย่า อีลีลาบ่ดีอย่า
หลวงพี่จำลีลาวดีบ่ได้ติค่ะ
จำได้อยู่
นางเกาะชายผ้าเหลืองทอง
จังไปจังไหนมาจังไหน อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดเฮ็ด
ให้
สีกาอย่าเฮ็ดจังซั่น
ทำอนิจจา เลวตาลืมนาง
เฮาเป็นบรรพชิตแล้ว เฮาบ่มีกิเลสตัณหาเฮาตัดแล้วซึ่งกิเลสตัณหา
ปล่อยวาง ไหล
ตัดสิ้นแล้วซึ่งกิเลสตัณหา
เว้น
เบิ่งเขาฟ้อนแหน่พุ่น
บวชเป็นสงฆ์ของหา
บวชตัวเจ้าบ่ทิศพ่อเจ้าที่ครอบครัวเจ้าที่ว่าข่อยว่าจังได
คือเพ ศบรรพชิต
ครอบครัวเจ้าว่าข่อยเป็น
นา
สันท่านยากจน
งบ่อาจตัดใจ จากพี่ชายลงใด
ที่เฮาทำอะไรเหลียรู้จักบ่บ่ตัดใจใน
หลวงพี
กีฬาเขียนจดหมาย่มาหาอ้ายนี่เขียนจดหมายมาหาอ้ายว่าจังได มาหา
ลาวด
อาตมาว่าจังได ว่าอ้ายมันทุกข์มันยาก
ี ฮ้องไห้
เฮาเสียใจจะว่าได้มาบวชก็ย้อนจดหมายที่ลีลาวดีเขียนมาให้หลวงพี่เรวัตนี่นะ
หลว
บอกมาศูนย์ฝาบาทฟาดโขกห่น้าผากคือบาทสมอเหรอ
งพี เงียบสนิท
อย่าเด้อ
คือจังไร
ใจกูจ้อนผาเลี้ยงคืนนี้
นางลงสู่อบายภูมิพื้น หลวงพี่จำลีลาวดีบ่ได้ติคาหลวงพี่
จำได้ อาตมาจำสีกาได้ดี สีกาจำได้บ่ ครอบครัวสีกาว่าอาตมาจังไหน ครอบครัวสีกาว่าอาตมาเนี่ยเป็นครอบครัวจันทาน
โอ้
ครอบครัวทุกข์ครอบครัวยาก
อืม
อาตมาก็ว่าพ่อแม่ว่าที่เฮาฮักกันเฮาได้ต่อจดหมายที่ลีลาวดีเขียนมาให้อาตมาล่ะ
อืม
เขียนมาให้หลวงพี่เรวัตล่ะจดหมายที่โตเขียนมาล่ะ
ฮะ
ว่าลีลาวดี
ลีลาวดีบ่เคยส่งจดหมาย
ลีลาวดีส่งจดหมายไปว่า สิแต่งงาน
โตนี่ส่งจดหมายว่าเฮา
เออ
กับ
ทุกข์ว่ายาก
เออ
ว่าสิแต่งงานตัวลีลาวดี
ว่าสิแต่งงานกับผู้อื่นว่าเขาแต่งกับเฮาสิเลี้ยงบ่รอด
เอานี่
ภาพอยู่ว่าแม่นี่นี่ ภาพนี่คือจะมาหากันตอนนี้
ลาวดีสะอื้นฮ้อง
เจ้าใดจังว่าจังสันอาตมาตัดแล้วตัดสิ้นแล้วสิ้นกิเลสตัณหา กับกรุงราชคฤห์ของเธอไปซะ
อืม
สีกาลีลาวดี
น้องน้ำตาไห
อาตมาก็สิไปย่างไปสายธรรมะ
ปี หลวงพี่
ทางพี่ทางพี่
เว้า
คุณ
บอกหลวงพี่เว้ากับ
โอ้หลวงพี่
เว้ากับหลวงพี่เลวัดซอยแน่
เอ้าจะเป็นว่าจำผิดแล้ว
ให้เพิ่นสิกออกมา เน้นพี่เน้นพี่เน้น
เอ้า เอา
พี่เน้นโค
คุยกันเอาเด้อหลวงพี่
พี่เล่นโคกับพี่
มาเว้าซอยลีลาวดีแน่ให้หลวงพี่เลวัดนี่เพิ่นสิกออกมาเอาลีลาวดีซะ
ตายแล้วตายแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอ๊ะ นั่งนั่งคือหันใจบ่ออกพี่เลวัด
หันใจบอกก็ตายรถ ตายซะนี่แล้วนี่ตายซะ
สิ้นสุดกันตอนนี้ นางลาย
อาตมาตัดแล้ว อาตมาไปแล้วทำไปแล้วตัดแล้วซึ่งกิเลสตัณหา
ที่พระสงฆ์ ที่พระสงฆ์ เลวัดเออ
โอ้ ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ตายแล้ว
นางลีลาวดีคือไปตาย
ตายซ้ำ
เป็นหยังคนนึงอ่ะ
ภาคแรกจบภาคแรก
ตอนแรกภาคแรกเดี๋ยวภาคสองนี่เดี๋ยวภาคสองนี่มัน
ภาคสองสิไปเกิดไม่เป็นนางรัตนาปานี
ภาคเล็บสิ
นี
ระลึกภาคได้
ยังไง
่
เนาะ
นี่พี่น้องไม่ได้พ่อมาลำ
เออ